สวัสดีครับ ผมวิทูลพิลาแก้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Mitsubishi New Xpander สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เนี่ยครับคันที่อยู่ด้านข้างผมนี่เลยครับ ต้องบอกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนหลายจุดนะครับ ที่ทำให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้องโดยสารครับที่มีความเงียบนะครับอ่าแล้วก็ในเรื่องของระบบเกียร์ครับที่เปลี่ยนมาใช้ระบบเกียร์ ซี วี ที ตัวใหม่นะครับทำให้ในการขับขี่นั้นนะครับ สามารถขับขี่ได้แบบว่าดียิ่งขึ้นนะครับ หลังจากเปิดตัวราคาของ Xpander สองพันยี่สิบสอง คันนี้มานะครับ เพียงแค่ สิบ วันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามิตซูเจียงของเรานะครับ ปังมากๆเลยนะครับ สามารถส่งรถยนต์ใหม่ให้ถึงกับมือของคุณลูกค้าได้ถึง สิบเอ็ด คันเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้มิตซูเจียงของเรานั้นนะครับ ได้ดูแลในเรื่องของรถใหม่ของทุกท่านนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังสนใจรถยนต์ Xpander สองพันยี่สิบสอง คันนี้อยู่ครับ ก็ต้องบอกเลยว่าในสต็อกรถของเรานะครับ สามารถส่งให้กับคุณลูกค้าเนี่ยได้แบบทันท่วงทีนะครับ เพราะว่าเรามีรถยนต์ในสต็อกนี่โอ้โหต้องบอกว่าหลายคันเลยทีเดียวนะครับ รถยนต์อเนกประสงค์ที่มีรูปลักษณ์สไตล์รถสปอร์ตอเนกประสงค์นะครับ โดยใส่ความรู้สึกที่เป็นรถ เอส ยู วี มากยิ่งขึ้น การออกแบบแบบแนว Advanced Dynamic Shield ใหม่ ดีไซน์อย่างโฉบเฉี่ยว ดูมั่นคง โดดเด่นสะดุดตาล้ำสมัย และหรูหรามากกว่าเดิม ไฟหน้าของเขานะครับ ซึ่งเป็นการออกแบบแบบใหม่นะครับ เป็นทรง T-shape แนวตั้งนะครับ ช่วยในการกระจายแสงสว่างระยะไกล และก็แนวนอนนะครับ ช่วยกระจายแสงสว่างในทางกว้าง โดยมิติรถ Xpander ปกติก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับ เจ้า New Xpander สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ ยังสูงขึ้น และก็ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยด้านหน้าของเขานั้นนะครับ ยาวขึ้นอีก เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ด้านหลังนะครับ ยาวขึ้นอีก สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ รวมแล้วเจ้ารถยนต์ Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ ยาวถึง สี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ ได้ในเรื่องของขนาดห้องโดยสารนะครับที่กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับที่สูงจากทางใต้ท้องรถนะครับ สูงขึ้นมาอีกก็เพิ่มขึ้นมาอีก สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ รวมทั้งหมดก็เป็นสูง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ทำให้เจ้ารถยนต์ Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบสอง คันนี้ครับ สามารถขับผ่านอุปสรรคไปได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ โดยความสูงนะครับเขาเพิ่มขึ้นมาจากขนาดล้อเดิมนะครับ ซึ่งล้อเดิมนั้นจะเป็นขนาดล้อ สิบหก นิ้วนะครับ ส่วนล้อตัวใหม่นะครับจะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นการออกแบบแบบ step rim นะครับ ขัดเงาสีเงิน แล้วก็ตัดกับในเรื่องของก้านล้อที่เป็นสีดำนะครับ มองแวบๆเนี่ยครับ เรามองดูเนี่ยนึกว่าเป็นขนาดล้อ สิบแปด นิ้วเลยทีเดียวนะครับ ฝาประตูท้ายและกันชนออกแบบใหม่ที่มีความโค้งมนและเส้นลายที่งดงามมอบบุคลิกที่ทันสมัยด้วยไฟท้ายแบบ T-shape กลมกลืนกับไฟหน้า และลงตัวกับไฟทับทิมมุมกันชนทั้งสองฝั่ง ออกแบบภายในห้องโดยสารใหม่ คอนโซลหน้าออกแบบแนวราบ Horizontal Axis ให้ความรู้สึกแบบรถ เอส ยู วี ที่แข็งแกร่ง ยกระดับด้วยการบุวัสดุนุ่มที่คุณสัมผัสไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้า ประตู ที่พักแขน เดินตะเข็บอย่างพิถีพิถัน เทียบชั้นกับรถพรีเมียม พวงมาลัยออกแบบใหม่นะครับ เป็นแบบพรีเมียมนะครับ จับกระชับมือนะครับ พร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย แล้วก็ระบบล็อกความเร็วแบบ Cruise Control นะครับ แอร์รุ่นใหม่นะครับ ที่เป็นแอร์แสดงผลแบบดิจิตอลขนาดใหญ่นะครับ ให้ความเรียบหรูนะครับ พร้อมทั้งปุ่ม Max Cool นะครับ ซึ่งเป็นปุ่มที่ปล่อยลมแอร์แบบเต็มกำลังนะครับ เมื่อเกิดคุณลูกค้านะครับ ขึ้นรถมาแล้วก็ในรถนั้นมีอากาศที่ร้อนๆนะครับ เราก็สามารถกดปุ่ม Max Cool นั้นนะครับ แล้วก็ให้ความเย็นได้แบบทันท่วงทีเลยทีเดียวนะครับ หน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วนะครับ มาพร้อมกับระบบการเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ มาพร้อมกับ Mirror Link นะครับ สามารถสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ของคุณขึ้นไปที่หน้าจอทัชสกรีนตัวนี้ได้เลยครับ คอนโซลกลางนะครับ มีที่วางแก้วขนาดใหญ่นะครับ ให้ถึง สอง ที่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ นี่ อันนี้เป็นที่ใส่ขวดน้ำนะครับ ขนาด หกร้อย มิลลิลิตรนะครับ สามารถใส่ได้ถึง สี่ ขวดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีช่องในเรื่องของการใส่กระดาษทิชชู่นะครับ นี่สามารถใส่กระดาษทิชชู่ได้ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าว้าวมากเลยนะครับตัวนี้ครับ ก็แอร์ของเขานะครับ ต้องบอกเลยว่าแอร์ของเขานะครับ มีตู้แอร์นะครับ ตู้ทำความเย็นถึง สอง ที่นะครับ แล้วก็เรามีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่มที่ปรับแอร์นะครับ ที่เป็นแบบพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับ เบาะหนังของเขานะครับ จะเป็นเบาะหนังแบบใหม่นะครับ เป็นแบบ Heat Guard นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังที่สะท้อนความร้อนนะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้นะครับจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าเบาะหนังปกติเลยทีเดียวนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ออกแบบแบบใหม่นะครับ ให้ลวดลายที่ทรงสปอร์ตนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกออโต้โฮครับ เมื่อเราต้องการใช้งานนะครับ ให้เรากดที่เบรกออโต้โฮนะครับ แล้วก็เราก็ขับรถไปตามปกตินะครับ เมื่อเราไปถึงไฟแดงครับ เราแค่กดที่แป้นเบรกนะครับ เมื่อรถจอดสนิทนะครับ เราสามารถถอนเท้าออกจากแป้นเบรกได้เลยครับ ระบบเบรกก็จะทำงานให้โดยอัตโนมัติครับ ระบบเกียร์เปลี่ยนแบบใหม่นะครับ เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ Eco Dynamic ซี วี ที และปรับเปลี่ยนอัตราทดเกียร์ที่ให้กำลังมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งมอบการขับขี่ที่ราบรื่นและนุ่มนวลนะครับไร้รอยต่อเวลาที่มีการเปลี่ยนเกียร์นะครับ พร้อมทั้งยังทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นแบบ สี่ เอ เก้าหนึ่ง ตัวเดิมนะครับที่มีจุดเด่นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเงียบและก็ทนทานนะครับดูแลรักษาง่ายพร้อมเพิ่มระบบ อี จี อาร์ เข้ามาช่วยในเรื่องของการลดมลพิษครับปรับเปลี่ยนโช้คด้านหลังขนาดใหญ่เทียบเท่ากันกับรถปาเจโร่เลยนะครับพร้อมกับระบบวาล์วภายในประสิทธิภาพสูงแบบเดียวกันกับรถยุโรปซึ่งผลลัพธ์นะครับนั่นก็คือการขับขี่ที่มั่นคงและมีเสถียรภาพและมีความสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ รถยนต์ Mitsubishi Xpander นะครับถือว่าเป็นรถยนต์อเนกประสงค์มินิ เอ็ม พี วี นะครับซึ่งเป็นเจ้าตลาดในเมืองไทยนะครับโดยในปีที่แล้วนะครับเขามียอดขายไปประมาณ เก้าพัน คันนะครับโดยมีส่วนแบ่งการตลาดนั้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยเฉพาะในปีนี้นะครับรถยนต์ New Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบสอง นะครับมีการปรับเปลี่ยนหลายจุดนะครับหลายๆท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าท่านสนใจนะครับอยากจะทดลองขับก็สามารถมาทดลองขับได้นะครับที่มิตซูเจียงทั้งห้าสาขาหรือว่าถ้าไม่สะดวกนะครับก็สามารถโทรมาติดต่อหรือว่า inbox ได้นะครับที่โพสต์ด้านล่างนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะครับคงต้องขอลาทุกท่านนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็พบเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปทดลองขับเจ้า Mitsubishi New Xpander สองพันยี่สิบสอง นะครับจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube jiang Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ